สวัสดีครับ เที่ยวไหนดีพี่เมธน้องเพียงออนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับของวันที่ 2 ของการมาเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ เกาะล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บริเวณหาดตะแหวนนะครับ EP ที่แล้วนะครับเราพาเด็กๆเล่นน้ำกันละ EP นี้นะครับพ่อนนท์จะลองพาเด็กๆนะครับ ขึ้นไปทัวร์บริเวณเกาะล้านกันว่า บริเวณนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวใดที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ มีหาดสวยๆตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถก่อนนะครับ อันนี้เป็นสถานที่เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวพ่อนนท์จะลองไปถามเขาว่า มีสถานที่ไหนที่น่าไปเที่ยวบ้าง นะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของร้านก่อนนะครับ นะครับแล้วพ่อนนท์ก็ได้เช่ารถเป็นคันนี้นะครับคันเหลืองคันนี้นะครับเช่าได้ทั้งวันแบบไม่ค้างคืนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปนอนที่พัทยาผมว่าจะถามว่าที่นี่มีที่ไหนที่น่าสนใจวิวสวยๆไหมครับ
ทางหาดตายายค่ะ จะเป็นมุมคาเฟ่มาคาท่า
อ๋อเป็นคาเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมีร้านกาแฟนั่งติดๆกันเลย
จะมีทางบอกทางขึ้นไปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเปิด Google Map ก็ได้
โอเคครับครับก็
มีถนนรอบเกาะเลย
โอเค
แล้วก็จะมี ที่ถ้าไปหาดนะคะ จะเป็นหาดเทียน เป็นต้
หาดเทียนใช่ไหมครับ
นเทียนนะคะ ที่เป็นไวรัลอยู่ใน
อ๋อต้นไม้เกาหลีต้นเทียนใช่ไหมครับ
ต้นไม้เกาหลี ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีหาด
โอเค โอเคครับ
ร้านหาดก็จะมีพวกร้านปลาสร้อย ร้านยกยอ
ร้านปลาสร้อยร้านยกยอใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะพาลูกๆไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ป่างั้นเดี๋ยวเราจะไป รับลูกกันนะครับรับอิเมจกับเพียงออกันอยู่ตรงนู้น นะครับขอบคุณมากครับ โอเคครับตอนนี้พ่อนนท์จะพาลูกๆนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวชมรอบๆเกาะแห่งนี้นะครับว่า มีที่ไหนน่าไปบ้างนะครับ เราจะขับรถไปกันนะ ไป รอบนี้เรามากับเพียงออนะครับเพียงออก็อยู่ด้วยนะเพียงอออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองขับไปดูรอบๆแล้วไปดูกันครับ เราขับมาจอดไปที่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณหาดตะแหวนแหละนะครับเรามาจอดดูหมวกก่อนนะครับพอดีว่าแดดร้อนมาก จำเป็นที่จะต้องจอดนะครับแล้วก็ดูซื้อหมวกสักหน่อยแม่อุ้มกำลังจะดูหมวกนะครับ แล้วเราก็ได้หมวกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้หมวกพ่อนนท์แล้วก็หมวกแม่อุ้มหมวกเพียงออครบละนะครับพี่เมธนะครับนอนหลับอยู่ที่หาดแล้วเดี๋ยวเอาไว้เราพาพี่เมธมารอบหน้าแล้วกัน เกาะล้านแกรนวิวนะครับอันนี้ก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่ง สวัสดีครับ
ครับพี่
จะขึ้นไปไหว้พระด้านบนต้องไปทางไหนครับ
พี่ต้องกลับไป มันจะมีไอ้ร้านนวดใช่ไหมพี่เลี้ยวซ้ายขึ้นไป
ร้านนวดนี่อยู่ตรง
หาดตะแหวง
หาดตะแหวงใช่ไหมครับ
ใช่พี่ขึ้นไปแล้วก็ผ่านไอ้จุดชมวิวนิดนึงอ่ะอยู่ขวามือ
ทางขวา
มันจะมีซอยขึ้นไป
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับ
เรากำลังขี่รถนะครับ ข้างๆทางก็จะเป็นบรรยากาศของชายหาดนะครับข้างหน้าเราจะเป็น หาดตะแหวนนะครับเราจะขึ้นไปบนภูเขาข้างบนนะครับจะมี วัดแล้วก็มีพระด้วยนะครับแล้วก็จะมีคาเฟ่เขาบอกว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือต้นเทียน นะครับต้นเทียนเป็นต้นของต้นไม้เกาหลีต้นหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมากแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเกาะล้านแห่งนี้เดี๋ยวเราจะลองไปตามหาต้นเทียนต้นนั้นกันนะครับไป เราก็มาถึงทางขึ้นไปจุดชมวิวแล้วนะครับของเกาะล้านแห่งนี้ ไป ขึ้นไปกันเลย จับแน่นๆนะเด็กๆพี่ออจับแน่นๆนะ ไปกันเลยโอ้โห ขึ้นไปด้านบนเกาะกันนะครับ ว้าว จับคนแน่นๆนะ ว้าว โอ้ดูบรรยากาศติดทะเลสิครับสวยมาก ริมทะเล เลย สวยมากเลยอ่ะ สวยไหมเพียงอ๋อ น้ำสีอะไรคะน้ำทะเลสีอะไร ถ้าอยู่ไกลๆก็จะเป็นสีฟ้าเนาะน้ำเงินแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นสีเขียว แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุด ชมวิวนะครับของ จะมองเห็นทั้งหาดตาแหวนนะครับ ซึ่ง มองเห็นกว้างมากเลยนะครับ ของเกาะช้าง เขาเรียกว่าอ่าวไหมอุ้มเนี่ยตรงเวิ้งอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่าวใช่ไหม นี่เราเห็นทั้งอ่าวเลยนะครับ สวยมากครับพี่ออ พี่ออชอบไหม <laughs> สวยมากเลยนะครับ ทุกคนไหนแม่อุ้มเพียงออพ่อนนท์ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ยสวยอ่ะ พร้อมนะ3 4โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวภาพนี้นะ โอ้โหสวยมากเลยครับ พี่เมธอยู่ตรงไหนแม่อุ้มรู้ไหม นี่จุดนู้นนะครับจะเป็น หาดตาแหวนนะครับ ซึ่งพี่เมธจะอยู่ประมาณจุดนี้นี่พี่เมธนอนหลับอยู่ตรงนี้ นะครับ พ่อนนท์ก็เลยพาน้องเพียงออขึ้นมาดูข้างบนก่อน ไปต่อไหม ไปต่อนะไปกันเลย ว้าวเพียงออนี่มันคือที่ไหนเนี่ยค่ะเรากำลังจะลงไปที่ไหนครับ เฮ้ย ใหญ่มากเลยเนาะเราเนาะ ไป กันเลย หาดแสมนะครับเลี้ยวซ้าย ไปดูหาดแสมหน่อยไหมแม่อุ้ม ไปเราจะไปดูหาดแสมนะครับ ว้าวหาดแสมหาดแสมเป็นยังไง ทุกคนครับแล้วเราก็มาถึงที่หาดแสมนะครับ ตอนนี้เรา ขับรถมาพักรถนะครับ ที่หาดแสมก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปพาเพียงออนะครับ ไปกินไอศครีมหน่อยเพียงออร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากแล้ว นะครับ นี่แม่อุ้มกำลังพาเพียงออเลือกไอศครีม หาดแสมลมแรงมากครับทุกคน ลมแรงมากๆเลยครับ อ้าวเพียงออกำลังเลือกไอศครีมเพียงออรสอะไรดีคะ แตงโมไหม ไอศครีมเยอะแยะเลย เดี๋ยวให้เพียงออเลือกก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปกินไอศครีมกัน แล้วเพียงออก็มากินไอศครีมช็อกบาร์ช็อกป๊อปนะครับหรืออยู่ที่หาดแสมนั่นเองอร่อยไหม บรรยากาศหาดแสมนะครับ สวยงามมาก ลมแรงมากเลยนะครับ
หนูได้เล่นน้ำกันอยู่
หนูก็เล่นน้ำเหรอลูกพี่ออว่ายน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำเป็นไหม พี่ออเก่งแล้วนะรู้ไหม พี่ออเริ่มโตแล้วเริ่มที่จะว่ายน้ำเก่งแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวพี่ออก็ว่ายน้ำเป็นแล้วเดี๋ยวพี่ออก็จะว่ายน้ำได้ไกลมาก เดี๋ยวหลังจากเรากินไอศครีมเสร็จเดี๋ยวพ่อจะพาไปเดินดูหาดแสม แล้วก็พ่อก็จะพาขับมอเตอร์ไซค์ไปอีกโอเคไหม โอ้ยโอเค เดี๋ยวพ่อจัดการเองไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อเช็ดให้นะ
นี่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่อน
อร่อยไหมอร่อยก็กินเยอะๆนะ นี่นะครับแล้วเราก็มาถึงที่ หาดแสมนะครับ กว้างขวางมากเลยแล้วก็สวยมากด้วย พี่ออชอบไหมหาดแสม
เราจะไปหาแม่
ชอบไหม ใช่เดี๋ยวพ่อจะพาไปหาแม่แต่ตอนนี้เราต้องไปล้างมือก่อนนะมือพี่ออเปิดไอศครีมอ่ะไปล้างมือกันก่อนไปล้างที่ทะเลก็ได้อุ้ยลมแรงมากพี่ออ หาดสวยมากเลย นะครับ หาดแสมกว้างมากเลยเนาะ จะพาพี่ออไปล้างมือที่ทะเลก่อนนะครับ โอ้คลื่นทะเลก็แรงมากเลย หาดทรายก็สีขาวสวยเหมือนกัน อ้าวพี่คนนั้นเป็นไรนะนอนอ้าวตื่นลุกขึ้นมาแล้ว อ้าวตกใจอ่ะนึกว่าพี่เป็นไร โอ้นี่พี่ออก็มาที่หาดแสมนะครับ ล้างมือล้างมือ อ้าว นี่ สวยมากเลยนะครับหาดแสมของเรา โอเค ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา เอาเล่นเลย เดี๋ยวล้างมือยังล้างมือยัง หาดแสมแห่งนี้นะครับสวยงามมากเลย
อาเจียมได้
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแสมนะครับแล้วเราก็ไปเที่ยวหาดแสมดูบรรยากาศรอบๆเรียบร้อยแล้ว <laughs> ระหว่างทางที่เรามาเราโดนปะแป้งด้วยอ่ะเพราะว่าเรามาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีคนเล่นสงกรานต์ทั้งทางเลยเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเรามาถึงที่ หาดเทียนแล้วนะครับเป็นหาดสวยงามแห่งหนึ่ง นะครับที่อยู่เกาะล้านนี่แหละนะครับ บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวมาดูบรรยากาศหาดเทียนกันนะคะ นี่ คือบรรยากาศของหาดเทียนนะครับ เป็นหาดที่สวยนะครับตัวที่เป็นหาดทรายจะอยู่บริเวณนู้นอยู่ทางนู้นเลยนะครับ แต่ว่าทางนี้จะเป็น โขดหินนะครับซึ่งก็จะสวยอีกมุมมองหนึ่งสวยคนละแบบนะพี่ออเนาะ ก็จะสวยต่างกันนะครับกว้างด้วยอันนี้คือหาดเทียนนะครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศหาดเทียน พี่ออเห็นหาดเทียนไหม เดี๋ยวพ่อไปตามหาว่าทำไมถึงชื่อหาดเทียน ทำไมต้องชื่อว่าหาดเทียน มีอะไรเกี่ยวกับเทียนหรือเปล่าโอเคไหม พี่ออรู้ไหมว่าหาดที่นี่นะครับชื่อว่าหาดเทียนเนี่ยมีต้นไม้เกาหลีสวยๆด้วยนะที่เราตามหากันเนี่ย ใช่อยู่ไหนรู้ไหม นู่นเลยครับแม่อุ้มลองซูมให้ดูหน่อย นู่นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ อยู่ตรงหาดเป็นต้นไม้ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวเลย เป็นต้นไม้ของเกาหลีนะครับ สวยงามมากเลยแหละ เราไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราต้องเดินครับ ทางเดินตั้งแต่ตรงนี้ เดินไปเลย เดินไปไกลมากเลยนะครับ กว่าจะไปถึง ซึ่ง แดดตอนนี้แรงมาก เอาไว้เดี๋ยวเราไปวันหลังแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าอยู่ตรงนู้น ไกลๆนู่น นะครับ เดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปดูที่อื่นต่ออีก โอเคไหม ไปกันเลย เพียงอ เมื่อกี้นี้เพียงอไปขี่มอไซค์สนุกไหม บอกพี่เมธซิไปไหนมาบ้าง
ไปไหนมาบ้าง
ไปไหนมาบ้าง
หมายถึงเพียงอน่ะไปที่ไหนมาบ้าง
เราไปเดินเล่นมา
ไปเดินเล่นมาเหรอคะ สูงไหม สูงมากเลยอะพี่เมธนะครับ เพียงอขับรถไปดูรอบๆเกาะ เกาะล้านแห่งนี้นะครับ ร้อนใช่ไหม ไปเล่นน้ำอีกไหม เล่นน้ำอีกไหม โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆได้เล่นน้ำอีกสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะล่องเรือกลับแล้วนะครับ กลับไปที่พักของเรา
พี่ซื้อกำมี่หมอมาฝากด้วย
โอ้พี่เมธมีของมาฝากเพียงออด้วย
กินไหม
น่ากินไหม
อันนี้กินได้นะ อันนี้ก็กินได้
พี่เมย์แม่ทำแบบเนี้ย
แม่ขอดูหน่อย
ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่ามันคือถูกไหม
เพียงออไปไหน
พี่ใหญ่ๆน้ำอันนี้
เอาไปใส่น้ำเหรอคะ เอาไป ไปกันไปกัน โอ้โห เพียงออจะไปตักน้ำนะครับ ไป วิ่งซะเร็วเลยเพียงออ ได้น้ำไหม โอเค ตักน้ำตักน้ำกัน โอ้
ได้แล้ว
ได้แล้วป่ะขึ้นไปหาพี่เมธกัน โอ้ย หก แล้วไปตักไหมไปตักไหม ได้ไหม ตักไหมตักไหม โอเค โอ้ยหกอีกแล้ว โอเค ไป ค่อยๆเดินนะ และนี่ก็คือบรรยากาศของหาดตาแหวนนะครับ บรรยากาศช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับเกือบอีก 25 นาที นะครับหรือ 13:25 นาทีนั่นเอง ก่อนที่เราจะกลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อน
อะไรก็จะแล้วค่ะ วิ่งไปแล้วกลับมาก่อน
เดี๋ยวรอบนี้พ่อนนท์จะขับมอไซค์นะครับ เราจะกลับกันละ เดี๋ยวจะขับมอไซค์นี้นะครับ ไปส่งอีเมจกับย่านกก่อนนะครับ ที่ท่าเรือ ไป พ่อนนท์ก็นะครับ ขับรถส่งย่านกนะครับ ส่งป้าพลอยส่งน้าฟิล์มแล้วก็มารับแม่อุ้มกับพี่น้องเพียงออนะครับ ไปส่งท่าเรือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พ่อนนท์จะเอารถนะครับ มอไซค์ที่เช่า ไปคืนให้กับเจ้าของร้านนะครับ เพื่อที่จะได้ เดินทางกลับกันนะครับ มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะคืน มอเตอร์ไซค์ กับเจ้าของร้าน ขอบคุณพี่เหลืองมากนะครับ ที่พาเราไปเที่ยวในวันนี้ โอเค เอาคืนรถครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทำไมกลับเร็วจัง
พอดีจะรีบไปพักผ่อนพาเด็กเด็กไปกลับไปพักครับ
อันไหนของหนูจ๊ะของพี่หา
ไม่มีครับไม่ได้ให้ไว้ครับเพราะว่าไปแค่แป๊บเดียว
อ๋อไม่ได้โอเค จ้ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ บ๊ายบายนะ สนุกมากเลยครับ <laughs> ไป แล้วเราก็จะ ไปที่นะครับท่าเรือของหาดตะแหวนตรงเดิมเลยนะครับ เพื่อที่จะล่องเรือกลับ ไปยัง พัทยานะครับ ไป ก่อนจะกลับนะครับ เราจะมาถ่ายรูปกับไฮไลท์ของเกาะล้านแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือ อ๋อเหรอนี่ก็คือสะพานไม้นะครับอ้าวนี่แหละสะพานไม้สวยงามในหันหน้ามาหน่อย อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ว้าวโอเคไปเราจะไปล่องเรือนะครับ เพื่อที่จะกลับเกาะพัทยาของเรานะครับ ซึ่งท่าเรือของเรานะครับ ออกรอบนี้คือเวลาบ่าย 2 โมงตรง หรือ 14 นาฬิกานั่นเองไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ รอบที่แล้วหนูก็มาได้นะคะ เก่งมากแล้ว หรอ โอ้โหเก่งมากเลย ไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูนะ นี่นะครับ bye bye ก่อนนะครับ เกาะล้าน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ปิดเทอมหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน นะครับเนาะ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
โอ้โห อยู่ที่นี่นานยัง
ไม่นานครับผมมาจากสมุทรปราการครับ
อ๋อมาจากสมุทรปราการเหรอลูกปิดเทอมหรือเปล่า
ใช่ครับปิดเทอมก็มาเที่ยวนี่พ่อทำงานที่นี่
โอเค อ๋อปิดเทอมมาทำงานกับพ่อที่นี่
พ่อเป็นเชฟ
เก่งมากเลยอะนะครับ สวยมากเลยนะที่นี่เนี่ย เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาอีกนะปิดเทอมหน้ามาอีกไหม
ไม่รู้ว่าน่าจะมา
น่าจะมาใช่ไหม
เปิดเทอมก็กลับ
เปิดเทอมก็กลับแล้วใช่ไหมครับ เปิดเทอมวันไหน
6ครับ
16 พฤษภาคม เปิดเทอมปีนี้ขึ้นปอะไรละป.3 แล้วเหรอป.3 จริงเปล่าป.3 ต้องบวกเลขได้2บวก5ได้
7
โอ้8บวก5ได้
5ได้12
เฮ้ยเอ๊ะ10อะไร
2ได้13
อ้าวเก่งมาก13นะครับเมื่อกี้เล่นมุกเหรอเมื่อกี้เล่นมุกใช่ไหม <laughs> โอเค อันนี้ชื่อนนท์นะครับอันนี้ชื่ออุ้ม เอาไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะครับมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย ใช่แล้วมาจากเพชรบูรณ์รู้จักไหม
รู้จักเคยไปจังหวัดเลยแล้วผ่านร้านลุงโทนี่
ลุงโทนี่ใช่ โอเค
เจอร้านลุงโทนี่เลย
ใช่ไหมรอบหน้าไปเที่ยวเพชรบูรณ์หน่อยนะ โอเคครับบ๊ายบาย ไป เมดบ๊ายบายพี่หน่อยบ๊ายบายค่ะ <laughs> จ๋าลูก ได้สิลูกนั่งกับพ่อก็ได้ นี่เราจะขึ้นเรืออีกแล้วนะครับที่เดิมเลยอ่ะเพื่อที่จะกลับไปพัทยาบีชของเรานะครับไปถ้างั้นเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีไหม ปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ เรือให้สัญญาณแล้ว เรือบีบแตรให้สัญญาณแล้วอ่ะมาปิดคลิปกันก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราก็มาเที่ยวที่เกาะล้านนะครับต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้คลิปหน้านะครับเราจะไปเที่ยวไหนไว้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้องอิมเมจน้องเพียงออด้วยนะครับบ๊ายบาย โอเค ไปแล้วไปแล้วไป
ไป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 
โอ้
เล่นสไลเดอร์ก็ได้นะเนี่ย
ว้ายแต่สไลเดอร์เหรอตกลงไปในน้ำตุ้มจะทำไง <laughs> ป่า เมย์ต้องจับดีๆนะโอเคบ๊ายบาย